เย่เย่เย่ นี่นะผม แนวนี้ ผมไม่ชอบเล่นนะ ชอบเล่นแนวนะ ไม้เลย สร้างบ้านด้วยอะไรนะครับ วันนี้เราจะสร้างบ้านด้วย <coughs> ขอนิดนะครับ วันนี้จะอยู่ตรงไหนกันดี มันเป็นตรงเนี้ย เนี่ย เราไม่ ว่าไม่อยากพูดลาเก็บของ ผมอยากไปสักแป๊บนึง หาไม้เอาละกัน ไม่งั้นผมขอตัดคลิปไปตอนที่ ได้ไม้เยอะแล้วนะกัน นู่นเราผมไปหาแถวนู่น ขอตัดคลิปไว้เพียงแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมา หลังจากมันเคยข้ามไปเป็นชั่วโมงเลยโอ้โหโคตรนาน ได้เหล็กมา4ก้อนได้ทองมา1 30แต่เป็นไม้ครับไม่อยากเปลี่ยน แต่ฐานะเอามาจากไหน pickaxe หินครับ ดูไม่เหลืออะไรแล้วเอาชุดเกราะหนัง ธนูก็เหลือดีดีดี ไม่ได้ใส่ชุดเกราะอีกมันก็ใส่ไปนานแล้ว มันไม่เข้าอ่ะ มันไม่เข้าอ่ะ ถอดออกก่อนค่อยใส่ทีหลัง แป๊บนึงนะครับมีคนโทรมา ปิดม่านตรงนี้แหละคลิป แฮ่พูดเล่นปิด